สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมโอเค อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อนะแต่เห็นว่าคนนี้มันบอกว่า ไม่แน่ใจว่าต้องรับของจากคนนี้เปล่าอันนี้มันบอกว่าให้เราทำโปเกมอน รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะตอนนี้เราทำไปเจ็ดสิบสามตัวแล้วโอเค อี พี นี้ก็จะเอา โปเกมอนมาผสมกันนะให้ครบแล้วก็ อาจจะได้ไอเทมอะไรที่ทำให้เกี่ยวกับเรา ตะลุยไปข้างหน้าต่อได้นะครับผม หรืออาจจะยังไปต่อไม่ได้นะเพราะยังหาทางไปไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการผสมกันเลยดีกว่าขาดอีกยี่สิบเจ็ดตัวนะ ตอนนี้เรามีเดี๋ยวเราต้องไปจับเรื่อยๆ ตอนนี้เรามีตัวเราผสมอยู่ไม่กี่ตัวโอเคเดี๋ยวเราลองเลย เดี๋ยวเราเอาจะสเปียร์ผสมกับสเปียร์ นี่ ถ้าจะเป็นตัวเมกาปะ ปึ๊บออกมาเป็น เฮ้ยเท่อยู่นะ เท่อยู่นะทุกคน เฮ้ย อันนี้ดิสวยกว่า เหมือนกัน ได้แล้วหนึ่งตัว จุ๊บเอามาเนี่ยเท่ดีเก็บไว้ แล้วก็เดี๋ยวเอาบัตเตอร์ฟรีกับบัตเตอร์ฟรี จุ๊บ เป็น อุ้ย ปีกเพิ่มมา ปีกอันนี้สวย เฮ้ย โหปีกใหญ่ขึ้น เฮ้ยอันนี้ดิสวย เหมือนกัน เอา speed แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเอา ผสมกันสองตัว ฟึบ มีอยู่สองร่างนะเดี๋ยวสลับไปมาแล้วกัน ดูเหมือนว่าร่างที่ร่าง อันแรกจะสวยกว่าเดี๋ยวเราผสมอันนี้ก่อน โอ้กลายเป็นผึ้งน้อย น่ารักเชียว <laughs> ลองสลับปึ๊บ อ๋อสวยแต่สี นี่แหละนี่แหละ โอเคเอา โอเคเดี๋ยวเราไปหาตัวผสมอีก โอเคเรามารวมกันต่อเลยนะครับ เราก็ไปทำการฟาร์มอะไรมาเรียบร้อยแล้วฟาร์มยังหนักหน่วงดูเลเวล เจ็ดสิบแล้วก็เอ่อมี นี่เราจับมาแบบซ้ำๆเราจะให้มันผสมกันแบบซ้ำๆแล้วก็จะมีหน้านี้นี่ที่จะรวมกันได้ เรารวมรวมเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จึ๊บ เกราดอสนี่น่าจะเป็นตัวเดียวกัน ตึ๊ดตึ้น อ๋อมันเป็นเมกา ใช่ป่ะเมกาเกราดอส อ๋อมีแบบสองหัวด้วยนี่หว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ ก็เดี๋ยวลัตต้า เป็น เป็นอะไร คิงลัตต้า <laughs> เฮ้ย ตลกอันนี้แหละ ดูฮาดีฟันมาเริ่ม ถ้ากัดน่าจะแรง ก็แกงกล้า ตึ๊ดตึ๊ด โคตรเท่ มีสีขาวด้วย ฮะ วิญญาณเด็ก สีแดงสวย อ๋อแล้วนี่เมกา ไอ้เป็นซ้อนกัน ไอ้อันนี้ อันนี้เท่ เอาตัวนี้ไปใช้ด้วย ดูน่ากลัวดิ กำลังหาอีกตัวอยู่พอดีแล้วก็ เดี๋ยวรวม ปึ๊บ เฮ้ย ถือเคียวเลยเท่จัดจากกระดูกกลายเป็นเคียว เดี๋ยว <laughs> สีแดง เฮ้ยเท่สองร่างนี้วะสองร่างนี้เท่ แต่เคียวเฟี้ยวกว่า เราคือผู้ใช้เคียว รวม โอ้โห ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยอันนี้เท่ ขอเอาเลยละกัน เสือเขี้ยวดาบแล้วก็ จุบ น่าจะมีหลายมือป่ะเพิ่มมา เป็นตัว ก็เท่อยู่นะ ทำไปเล่นเอ้าไม่มีให้เลือก ฟอร์มอ่ะ หรือว่าเรากดเร็วไป นัชชี่ โอ้โห อ๋อมี อันนี้มันเป็น อันนี้แหละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ก็รวม โอ้โห ข้างหลังมีปาก เอฟเฟกต์ ตึ๊ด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  มาเป็นไร อ๋อ โอ้ยเท่นี่ แมลงไฟ แล้วก็นก นกรวมร่างชื่อไป เป็น เป็นอะไร เป็นสี่ปีก นกสี่ปีกเฮ้ยสีฟ้าสวยสีแดงก็สวย สีอะไรดี สีแดงแล้วกัน ปู โอ้โห ปูแซนต้า มันตลกว่ะ อันนี้แล้วกัน เป็ด เฮ้ย เหมือนมีดาบปะ เหมือนมันจะมีดาบงอกมา ฮ่อ ปล่อยมันขึ้นเต่า น้ำล้วน แล้วก็อันนี้ อันนี้น่าจะเท่ เดาไว้ว่าเท่ <laughs> ตรงไหน เอ้าไม่มีให้เลือกอะ หรือว่าเรากดผิดวะ โกเลม เป็นตัวอะไร เฮ้ยเท่แล้วนะ ทำไปเล่นไป Shadow Punch ถ้าต่อยจะรุนแรง ตืดตืด เฮ้ย Earth Power ถ้าดำดินไม่เอา โอเค เหลืออีก ตรงนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นตัวไม่ซ้ำกัน <laughs> ตามนี้แล้วกัน ขี้เกียจเปลี่ยน Attack ไอเค เฮ้ย ไม่เท่เลย ลองร่างนี้ก่อน งอหุ้มเกาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อีกร่างหนึ่ง อุ้ย เอาเอา ไป ตัวนี้เท่ไหม อะไรวะนะ ท่าบิน แอร์ พิษ ตึ๊ด อืม ตัวนี้เท่หรือเปล่า What นี่ออก เดี๋ยวเอานกรวมกับนก อีกร่างหนึ่ง อ๋อ ถอดถอด ไปเอานกตัวนั้นมาก่อน ตัวนี้ไม่เท่ จุด โอเค เหลืออีก ตึ๊ดตึน <laughs> กลายเป็น กลายเป็นโลงศพไปซะแล้ว ไวกราด ตึ๊ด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  วันนี้มีปากด้วย ตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้แหละ เหลืออีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นกแสนเอ่อ ตึ๊ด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  ไม่ได้ สีเขียวแบบนี้ต้องลอง เฮ้ย ดูหน้าเกรงขาม ดากรอน เอาของหมดอ่ะ แป๊บหนึ่ง ยานี่หมดอ่ะ ทำไมมันไม่ขึ้น ตึ๊ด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 หมดจริงด้วยโอเค มาทางนี้ ซึ่งทางไปต่อเราก็ไม่รู้อยู่ไหน แล้วก็คุย กับ พี ซี นี่มาละ <laughs> เอาไปก่อน งูกับหมีเฮ้ย เจ้าคือตัวอะไร อีกล่าง โอ้โห หัวเป็นหมี ร่างนี้ดีกว่า ตึ๊ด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  เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เหลืออีกสองคู่ เฮ้ย เท่อยู่นะตัวนี้ ดูดู ตัวอะไรวะน่ะ บอก ตัวสุดคู่สุดท้ายหรือเปล่ ไม่มี <laughs> ดูท่ายืน แล้วอีกล่าง หัวเป็นนี่แน่เลยเบเลียส นี่ไง โอเค ไปดูที่ได้ของไหม ผิดที่ เราได้ชุดแค่นี้ ทำตั้งนานโอเคไม่เป็นไร เป็น quest ได้ชุด ชุดก็สวยอยู่ เดี๋ยวลองไปทางนี้สิ ลงข้างล่างไม่ได้ What? อือหือ ใส่เดิมไม่เจอ เข้าไม่ได้อะ ต้องมา โอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม